ในโลกที่ทุกคนพยายามแข่งกัน แข่งงาน แข่งเงิน แข่งชื่อเสียง แข่งความเร็ว แข่งความปัง แข่งความสำเร็จ สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันรู้ตัว คือ คนที่ชนะจริง ๆ ในระยะยาว ไม่ใช่คนที่แข่งเก่งที่สุด แต่คือคนที่หยุดแข่งก่อนใคร และเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ใช่ คุณฟังไม่ผิด ชีวิตนี้ คนที่วิ่งเร็วไม่จำเป็นต้องถึงเส้นชัยก่อน แต่คนที่เลือกสนามถูกตั้งแต่ต้น เขาจะไปไกลกว่าคนที่วิ่งเร็วมากๆด้วยซ้ำ วันนี้เราจะพูดเรื่องที่มีพลังที่สุดเรื่องหนึ่ง แต่คน 99% ไม่รู้ เพราะทุกคนกำลังหมกมุ่นอยู่กับการแข่งขัน จนมองไม่เห็นความได้เปรียบที่แท้จริง เหตุผลคือ คนส่วนใหญ่คิดว่า การแข่งคือทางเดียวที่จะชนะ แต่จริงๆ แล้ว เมื่อคุณลงแข่ง คุณกำลังประกาศว่า คุณอยู่ในสนามเดียวกับคนอื่น คุณเล่นเกมเดียวกับเขา และคุณกำลังยอมรับกติกาที่คนอื่นตั้งไว้แล้ว แต่คนชนะในโลกความจริง เล่นแบบนี้ เขาเลือกเกมเอง เขาตั้งกติกาเอง เขาสร้างสนามใหม่ที่ไม่ต้องแข่งกับใครเลย นี่คือเหตุผลที่คุณเห็นบางคน ดูไม่เหนื่อยเลย แต่ไปได้ไกลมาก ดูไม่คิดเยอะเลย แต่ชนะทุกปี ดูอยู่เงียบๆ แต่ใช้ชีวิตเหนือระดับ เพราะพวกเขารู้ความได้เปรียบที่ซ่อนอยู่ ที่คนทั่วไปมองไม่เห็นเลยแม้แต่นิดเดียว ในโลกที่ทุกคนวิ่งเร็ว คุณจะโดดเด่นทันที ถ้าคุณคิดช้าแต่ลึก ไม่ใช่ช้าแบบขี้เกียจ แต่ช้าแบบมีการเลือก คนแบบนี้จะมี 3 พฤติกรรม 1. เขาจะไม่ตอบทันที เขาฟัง เขาคิด เขาอ่านเกมคนอื่น แล้วค่อยเดินทีเดียว แต่นิ่งและคม 2. ไม่เริ่มสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง ในขณะที่คนทั่วไปเริ่มทุกอย่างที่ใครชวน สุดท้ายก็เหนื่อยและหมดแรง 3. เขามองหาทางสั้นที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่ทางลัด แต่คือทางที่คนส่วนใหญ่ไม่มอง จำคำนี้ไว้ คนที่คิดก่อนเดิน เดินน้อยกว่าคนอื่นครึ่งหนึ่ง แต่ไปได้ไกลกว่า2เท่า นี่คือความได้เปรียบที่ไม่มีใครบอก คนส่วนใหญ่แข่งเพราะอยากแสดง อยากพิสูจน์ อยากชนะ อยากให้คนยอมรับ แต่นักคิดกลยุทธ์ คนที่ใช้ชีวิตแบบ 1% เขาไม่แข่ง แต่เขาวิเคราะห์ ใครคิดยังไง ใครนิสัยแบบไหน ใครกำลังร้อน ใครกำลังเย็น ใครทำงานเก่งจริง ใครเก่งแต่ปาก ใครต้องการอะไร ใครกำลังกลัวอะไร ใครต้องการยอมรับจากใคร พอเขาอ่านคนออก เขาไม่ต้องแข่งเลย เพราะเขารู้ว่าใครเป็นพันธมิตร ใครควรอยู่ห่าง ใครควรเดินด้วย ใครควรปล่อยไป คนอื่นแข่งเพื่อชนะ แต่เขาจัดตำแหน่งตัวเองให้ชนะโดยไม่แข่ง นี่คือความได้เปรียบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ คนที่แพ้ในชีวิต ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะพลังงานหมดเร็วเกินไป หมดไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หมดไปกับดราม่า หมดไปกับความคิดที่ไม่จำเป็น แต่คนที่ชนะเขาใช้พลังงานกับ 3 อย่างเท่านั้น 1. สิ่งที่โตในระยะยาว 2. สิ่งที่ควบคุมได้ 3. สิ่งที่สร้างคุณค่าเพิ่ม ทุกอย่างนอกเหนือจากนี้ เขาวาง และนี่คือคำที่คนไม่เคยเข้าใจ ไม่ใช่คนเก่งที่สุดที่ชนะ แต่คือคนที่เหลือพลังงานมากที่สุดในสนาม ใครเหลือแรง ใครเหลือโฟกัส คนนั้นชนะเสมอ ความลับดีที่สุดในโลกนี้คือ โอกาสซ่อนอยู่ที่ที่คนส่วนใหญ่ไม่มอง ลองสังเกตดู ช่วงที่คนกลัวที่สุด คือช่วงที่คนรวยที่สุดลงทุน ช่วงที่ไอเดียธรรมดาธรรมดาไม่น่าสนใจ คือจุดที่อาจเป็นทองคำ ช่วงที่ทุกคนแข่งกันในสิ่งเดียว คือช่วงที่คุณควรไปทางอื่น ช่วงที่ตลาดแออัด คือช่วงที่สนามใหม่กำลังเปิด คนที่เห็นสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาไม่ลืมมองอีกด้านของความจริง ตอนที่ 6 ความได้เปรียบลับข้อที่ 5 ทำงานกับตัวเองมากกว่างานที่คนเห็น นี่คือความลับของคนที่ดูเหมือนชีวิตมันดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับ ปรับตัวเอง ยกระดับความคิด พัฒนาทักษะ จัดระบบชีวิต วางเป้าระยะยาว ตัดคน ตัดสิ่ง ตัดภาระที่ไม่จำเป็น อ่านเยอะ คิดเยอะ สร้างฐานรากตัวเองลึกมาก เพราะเขารู้ว่า ถ้าตัวเราดีขึ้น 1%ทุกวัน ไม่ต้องแข่งกับใครเลย โลกก็จะเปิดทางให้เราเอง นี่คือความได้เปรียบที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ เพราะทุกคนมัวแต่แข่งกันให้ดูเก่ง นี่คือความจริงที่ไม่มีใครบอก คนที่รู้จักตัวเองก่อน เล่นเกมชีวิตเก่งกว่าเสมอ เพราะเขาจะรู้ว่า สิ่งไหนไม่ใช่ สิ่งไหนเป็นของเขา สิ่งไหนเหมาะกับเขา สิ่งไหนสู่พลัง สิ่งไหนให้พลัง สิ่งไหนทำแล้วโต สิ่งไหนทำแล้วติดกับดัก เมื่อรู้เร็วกว่า จะตัดเร็ว และเดินถูก นี่คือข้อได้เปรียบที่ทรงพลังที่สุด เพราะทุกคนมัวแต่แข่งกัน จนไม่มีใครสังเกตว่า การไม่แข่งคือความได้เปรียบที่ลึกที่สุด โลกสอนให้เราวิ่ง แต่ไม่เคยสอนให้เราหยุดดูทิศทาง โลกสอนให้เราพิสูจน์ แต่ไม่สอนให้เราเข้าใจตัวเอง โลกสอนให้เราสู้ แต่ไม่สอนให้เราวางสิ่งที่ไม่ควรสู้ นี่คือเหตุผลที่ความลับนี้ไม่เคยถูกพูดถึง ไม่เคยถูกสอนในห้องเรียน ไม่เคยถูกบอกในสังคม แต่วันนี้คุณรู้แล้ว ในที่สุดแล้ว ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการแข่งให้ชนะใคร แต่คือการออกแบบเส้นทางที่เหมาะกับเรา และเดินมันให้คมกว่าเมื่อวาน จำประโยคนี้ให้ดี คนที่ชนะในชีวิต คือคนที่ไม่เสียเวลาแข่งในสนามที่ไม่ใช่ของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าใคร แค่เหนือกว่าตัวเองเมื่อวาน แค่นี้ก็เพียงพอที่จะชนะทั้งชีวิตแล้ว และเมื่อคนอื่นกำลังยุ่งอยู่กับการแข่ง คุณจะใช้เวลานั้นสร้างความได้เปรียบที่ไม่มีใครเคยรู้ว่ามีอยู่ ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตแบบใหม่ ชีวิตที่ไม่ต้องแข่งกับใคร แต่เติบโตเหนือกว่าเมื่อวานเสมอ